ช่วงอร่อยยกนิ้วกับชาตรามือ อร่อยยกนิ้วกับชาตรามือครับวันนี้ผมนิกเล้งหงครับพาทุกท่านมารู้จักกับอีกหนึ่งร้านนะฮะร้านนี้เนี่ยตั้งอยู่ข้างๆม.รังสิตนะฮะกับร้านที่มีชื่อว่า Gold Curry นั่นเองครับผมนะฮะร้านนี้เนี่ยเปิดทุกวันนะฮะตั้งแต่ 11 โมงถึง 3 ทุ่มนั่นเองนะครับร้านนี้ครับเป็นเรื่องราวของแกงกะหรี่จากประเทศญี่ปุ่นนะฮะที่เปิดมากว่า 11 ปีแล้วครับ ตอนนี้มีกว่า 15 สาขาแล้วนะทุกท่าน เป็นร้านแกงกะหรี่ญี่ปุ่นครับที่มีรสชาติเข้มข้นถึงเครื่องสุดๆเลยฮะ และเมนูอร่อยยกนิ้วกับชาตรามือก็ต้องยกให้นี่เลยครับ ข้าวแกงกะหรี่จานยักษ์ 2 กิโล เป็นข้าวแกงกะหรี่ครับที่จัดไว้ให้กับลูกค้านะฮะที่ชอบความท้าทายนะฮะ โดยเขาเนี่ยจะจำกัดเวลาครับ ถ้าทานหมดภายใน 15 นาทีก็คือทานฟรีไปเลยครับผม เฮ้ยอร่อยกลมกล่อมมีกลิ่นของเนื้อมีกลิ่นของผักที่เขาเคี่ยวมาเมื่อกี้ลองทานเป็นตัวหมูไปแล้วเนาะด้านนี้นะฮะจะเป็นเนื้อฮะทุกท่านนี่ เขาจะทำมาสไตล์แฮมเบอร์กตัวเนื้อเนี่ยมันจะถูกการบดมาแล้ว มันจะมีกลิ่นของเนื้อที่ชัดเจนมาก ใครที่ชอบทานเนื้อนิกแนะนำจานนี้เลยนะจ๊ะเมนูที่ 2 ครับเป็นข้าวแกงกะหรี่ไข่ออมเล็ตหมู 3 ชั้นนั่นเองครับ นี่เลยทุกท่านนี่ มันจะมีความ creamy นิดนึงของตัวไข่เข้ามานะ แล้วก็ตัวหมูสไลด์ของเขาที่สไลด์มาได้ดี ทานคู่กับแกงกะหรี่ที่มีกลิ่นเครื่องเทศแรงๆ เจอกับไข่ออมเล็ตของเขาโอ้ ดีนะ แล้วก็สุดท้ายนี้ครับ ข้าวแกงกะหรี่เอ็นวัวตุ๋นฮะ ยกนิ้วให้เลยนะ เพราะว่ามันมีความจุยซี่ที่เขาเนี่ยตุ๋นมา มันมีน้ำตุ๋น มันเลยเข้ากันได้ดี ยิ่งเคี้ยวได้ข้าวได้แกงกะหรี่ได้ตัวเนื้อตุ๋นไปก็โอ้โหลงตัวจริงๆนะฮะ ใครยังไม่เคยกินนะฮะ Gold Curry ฝากไว้เลยนะฮะ ตั้งอยู่ข้างๆม.รังสิตนั่นเอง อิ่มอร่อยขนาดนี้ครับ วันนี้ก็ต้องปิดท้ายด้วยนี่เลย ชาแบล็คทีซีรอนนมนะฮะ หาซื้อได้เลยนะ อร่อยมาก ของดี นี่นะครับคือผลิตภัณฑ์ชาแบล็คทีสูตรพิเศษครับที่คัดสรรพันธุ์ชาอย่างดีฮะผลิตด้วยกรรมวิธีที่พิถีพิถันสุดๆครับจนได้ชาดำที่มีกลิ่นหอมอร่อยเหมาะสำหรับชงเมนูชานมหรือว่าซีรอนหรือว่าจะเป็นชาดำเนี่ยก็ดีไม่แพ้กันครับสามารถดื่มได้ทั้งร้อนทั้งเย็นครับหาซื้อได้ที่หน้าร้านชาตรามือกว่า 190 สาขาทั่วประเทศไทย Shopee Lazada search ว่าชาตรามือครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ LINE แอดครับแอดชาตรามือครับและอีกหนึ่งผู้ใหญ่ใจดีครับขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรครับมีแบบสูตร original และสูตรขิงผง 100% ไม่มีน้ำตาลนะครับสามารถหาซื้อดื่มได้ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศไทยแผนกชากาแฟครับ Shopee Lazada search ว่า Herbal House _official ครับ TikTok search ว่า Herbal House นะครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ได้เลยครับที่ LINE แอดครับ @HerberHouse ครับ และสัปดาห์หน้าผมนิกเล่งหงจะพาไปอร่อยยกนิ้วกับชาตรามือ จะเป็นที่ไหนติดตามสัปดาห์หน้านะครับ